สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์วันนี้ดิฉันนางสาวธนภัทรแก้วสองศรี นักวิชาการประกันสังคม สาม กลุ่มงานการเงินและบัญชี ได้รับมอบหมายจากท่านประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก หัวหน้ากัญญารัตน์จันกิ่น ให้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะนำข่าวประชาสัมพันธ์ในหัวข้อ หนึ่ง ทางเลือกสำหรับนายจ้างหรือสถานประกอบการ ในการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมผ่านระบบ e-payment ด้วยบัตร ATM ธนาคารกรุงไทยค่ะท่านผู้ฟังคะ การชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของนายจ้าง ด้วยระบบ e-payment เป็นเรื่องราวในการพัฒนางานประกันสังคม ซึ่งจะทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลากว่าวิธีเดิม ที่ต้องให้นายจ้างเดินทางมาเพื่อชำระเงินสมทบทุกๆเดือน ที่สำนักงานหรือที่ธนาคาร โดยสำนักงานประกันสังคม ได้มุ่งเน้นถึงประโยชน์ของนายจ้าง ในการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ลดเอกสารที่ต้องจัดทำเป็นกระดาษ และเพื่อให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นายจ้างสามารถเรียกพิมพ์ใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้เอง โดยทำได้ในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม และที่สำคัญนะคะ คือสามารถขยายเวลาการชำระเงินจากเดิมไปได้อีก เจ็ด วัน ซึ่งจึงเป็นที่มาของการส่งเงินสมทบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่าระบบ e-payment ย้ำอีกครั้งนะคะว่าการนำส่งเงินสมทบของนายจ้างด้วยระบบ e-payment จะประกอบด้วยสองส่วนคือ ส่วนแรกนายจ้างต้องมีการทำรายการส่งเงินสมทบในระบบอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม โดยติดต่อขอ user และ password กับสำนักงานประกันสังคมก่อน ส่วนที่สอง นายจ้างใช้บัญชีธนาคารที่เข้าร่วมกับสำนักงานประกันสังคม และทำการติดต่อขอ user และ password เพื่อใช้ในการชำระเงิน ซึ่งธนาคารที่เข้าร่วมในโครงการ สิบ แห่ง ประกอบด้วยธนาคารไทย หก แห่งคือ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารทหารไทย และธนาคารต่างชาติอีก สี่ แห่งนะคะ คือธนาคารมิซูโฮ ธนาคารซูมิโตโมมิตซุยแบงกิ้งคอร์ปอเรชั่น ธนาคารซิตี้แบงก์ ธนาคารดอยแบงก์ ในการเลือกของธนาคารจะมีชื่อบริการที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งทั้งนี้ก็แล้วแต่ความประสงค์หรือความสะดวกของการใช้บริการของนายจ้างค่ะ มาถึงหัวข้อที่เราจะแนะนำในวันนี้ อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมผ่านระบบ e-payment ผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยค่ะ ทางเลือกนี้สามารถใช้กับนายจ้างที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย และที่สำคัญคือมีการส่งเงินสมทบ ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมด้วยระบบ e-service แล้ว ซึ่งมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ค่ะ นายจ้างเข้าสู่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทำการเลือกเมนูสถานประกอบการ เลือกเมนูส่งเงินสมทบ ทำการส่งข้อมูลเงินสมทบ ซึ่งขั้นตอนนี้เรียกว่าการใช้งานระบบ e-service หลังจากนั้นทำการเลือกวิธีการชำระเงิน e-payment โดยเลือกธนาคารกรุงไทย ระบบจะแสดงหน้าจอของธนาคารกรุงไทย ให้เลือกไอคอนแรกที่เขียนว่า Card ซี เอ อาร์ ดี ระบบจะแสดงให้กรอกหมายเลขบัตร เอ ที เอ็ม สิบหก หลัก และรหัสพิน เอ ที เอ็ม และทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงให้เห็นเลขเลขที่บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกไว้กับบัตร เอ ที เอ็ม สามารถระบุอีเมล และเบอร์โทรศัพท์มือถือในช่องที่แสดงรายการ แล้วกดปุ่มชำระเงิน ระบบแสดงข้อมูลการชำระเงิน ให้นายจ้างตรวจสอบ ตรวจสอบถูกต้องแล้วกดปุ่มยืนยัน ระบบจะให้กรอกพิน เอ ที เอ็ม เพื่อเป็นการยืนยันการตัดเงิน ให้กดปุ่มยืนยัน แล้วระบบของธนาคารจะทำการตัดเงินจากบัญชีธนาคาร เมื่อทำรายการชำระเงินเสร็จ จะมีข้อความแสดงว่าสิ้นสุดการทำรายการชำระเงิน นายจ้างสามารถไปเรียกพิมพ์ใบเสร็จรับเงินได้ที่เมนู ใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้ทันที นายจ้างที่รับฟังแล้วต้องการ ยังมีข้อสงสัย อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามมาได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่องานการเงินและบัญชีนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจติดตามรับฟังรายการ ในวันจันทร์หน้าเราจะนำข่าวสารแนะนำเพิ่มเติม ในอีกทางเลือกในการชำระเงินประกันสังคมผ่านระบบ e-payment ด้วยบัตรเดบิตเครดิต ประเภท Mastercard กันนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉัน นางสาวธนภัทรแก้วสองศรี คงต้องนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ สวัสดีค่ะ